4 5 7ตอนนี้ขึ้นมา 7 ท่านนะครับ บินเป็นรูปต่างๆเข้ามาในบริเวณสนามแล้วนะครับในขณะนี้นำโดยท่านประธานชมรมนะฮะคุณ supochjainoi นะครับ นะร่มสปอร์ตเครื่องไทย 150 ซีซีสีเหลือง หมายเลข UX41
8แล้วครับ 8แล้วครับ8แล้ว
สถิติอ้าว8ขึ้นมาแล้วนะครับตามมาแล้วนะครับสถิติในการบิน 1,200 เที่ยวบิน และเป็นครูฝึกสอนการบินด้วยนะครับ ท่านที่ 2 คุณเสงี่ยมราชชยานะครับร่มสปอร์ตเครื่องไทย 150 ซีซี ล่มสีขาวดำนะครับขาวดำ110 เที่ยวบินนะครับคุณสุริยันสังขังสุขนะครับล่มสปอร์ตเครื่องไทย150 ซีซีนะครับขาวปีกส้มนะฮะ UX04 นะครับในขณะนี้50 เที่ยวบินและเป็นช่างภาพทางอากาศด้วย
อ๋อถ่ายภาพ
นะครับ ถ่ายภาพได้สวยงามมากเลยทีเดียวในขณะนี้นะครับทีเดียวครับพี่ดอยครับเป็นไงครับภาพสวยงามไหมทางด้านอากาศ
ภาพด้วยถ่ายภาพด้วยนะครับถ่ายภาพ โอ้เรียงมาแล้วครับมี8ครับมี8นะ
นะ อ๋อมี8ใช่ไหมครับ
ดูเรื่องไป
แสดงว่าไม่ขึ้นซะสอง
ครับ
<laughs> ปกติกว่าที่จะบินขึ้นได้ก็ต้องใช้กำลังและก็ปลุกปั้มกันพอสมควรนะครับเพราะจะต้องวิ่งนะ
ครับ ครับ
วิ่งล่อให้ลมมันเข้าไปในร่มก่อน
วิ่งกันอ๋อวิ่งเล่ากันครับให้ลมเข้ากันนะ
<laughs> วิ่งล่อให้ลมเข้าไปในร่มก่อนแล้วมันจะขึ้นนะฮะ
โอ้ครับ
ฉะนั้น การที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้จะต้องใช้กำลังพอสมควรนะครับ
ร่มบินนี่นะ
ในขณะนี้บินมาในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วครับนะ
อีกท่านหนึ่งเป็นผู้บันทึกภาพ
สวยสดงดงาม อีกท่านเป็นผู้บันทึกภาพนะครับทางอากาศด้วยนะครับในขณะนี้นะครับบินเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ นี่สวยงามต่อกัน
ในทางลึกตอนเลี้ยงหนึ่งนะครับ มีการแหย่กันเล่นด้วยนะในขณะนี้โอ้โหขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับ ธงชาติโบกหน่อยธงชาติชูโบกหน่อยโอ้โหเป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับในขณะนี้นะครับนะเหมือนแมลงหวี่บินผ่านหูนะเสียงดังหวี
ยังวี
วีวีนะครับโอ้โห อย่าไปเผลอตกเพราะเป็นแมลงหวี่ตัวใหญ่นะครับ UX40 ถ่ายภาพไปด้วยนะครับถ่ายภาพไปด้วย04หรือ40เลยนะ04นะครับเป็นของคุณสุริยนต์ สังขังสุขนะฮะนะสถิติ50 เที่ยวบินและเป็นช่างภาพทางอากาศด้วยเช่นเดียวกันในขณะนี้เฉพาะลม
เฉพาะลมและเครื่องยนต์ล่ะเครื่องยนต์
ครับผม รวมเครื่องยนต์ด้วยกันแล้ว
ลงใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่
ไม่ลงแกล้งเฉียวนายเดียวโอ้โห
โอ้ลงหรือเปล่าลงหรือเปล่า
ตบมือต้อนรับคุณ supochjainoi นะครับโอ้
โอ้เชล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 
จากสำนัก
โอ
บริหาร้พื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 นะฮะสาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ครับสาขาแม่เสลียงครับเอาอย่ามาลงบนเวทีนะคุณสุพจน์ โอ้ยตายตายตายเอาร่มสีธงชาติ
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มาเฉียวกันเล่นๆกันนั่นเองเนี่ยจังหวัดแพร่นะฮะตอนนี้นะครับ UH18 นะครับจากจังหวัดแพร่นะครับ
ครับ
คุณ supochjainoi ร่มสีเหลืองนะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อันนี้
อ้าวตอนนี้เหลืองฟ้า
มีเหลืองฟ้าด้วยนะครับ
ครับผม เหลืองฟ้านี่ใครเอ่ยเหลืองส้มน้ำเงินเหรอเหลืองฟ้านี่นะครับโอ้โห น่าจะเป็นคุณสรายุทธหรือไม่กับคุณ นิติภูมินะครับจากจังหวัดนครปฐมนะฮะในตอนนี้
49 49
U49 เองนะอยู่ห้วยวอกกระปวงนี่เองนะครับคุณสุพจน์ ทำท่าไปงั้นแหละไม่ลงหรอกคุณสุพจน์เอาขึ้นไปโอ้โห ขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปเลย